สวัสดีครับทุกคนผมชายโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาที่เขตนะครับผมแถวบ้านผมเขตหนองแขมนะครับ พอดีว่ากระเป๋าตังค์หายหมดเลยหายทุกอย่างเลย ผมก็เลยจะมาทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงและเสียยังไงนะครับ ปกติเมื่อก่อนเขาต้องแจ้งความเดี๋ยวนี้เขาไม่แจ้งความแล้วนะครับผมใครที่ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องผู้ชายมีหนวดน่าจะตายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมอัดคลิปมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ อยากทำบัตรใหม่หรือบัตรหายนะครับผมโอเคครับ นี่อยู่ที่เขตหนองแขม
แล้วเราก็เข้ามาในเขตนะครับทุกคนก็เข้าไปที่จุดประชาสัมพันธ์เลยว่า แจ้งว่ามาทำบัตรประชาชนใหม่ครับ เพราะบัตรประชาชนหาย แล้วเราก็มานั่งรอครับ จะบอกว่ารีบมาไวๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วก็มันปิดก่อนบ่ายจะบ่าย 3เนี่ยแหละ แล้วเราก็นั่งรอคิวนะครับผม รอเรียกตามคิวทำบัตรประชาชนใหม่ เดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายขึ้นเยอะครับ ไม่ต้องวุ่นวาย แล้วก็เราได้คิวที่ 128 นะครับ นี่เราให้ดู แล้วเราก็รอคิวเรียกนะครับผม พอรอคิวเรียกเสร็จเนี่ย เราก็ไปแจ้งเขาว่าทำบัตรประชาชนใหม่ บัตรประชาชนหาย เขาจะถามข้อมูลเราว่าหายยังไง ทำไมถึงหาย ทำบัตรครั้งแรกเมื่อไหร่ อยู่ที่ไหนเป็นข้อมูลคร่าวๆว่าตัวตนของเราจริงนะครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จนะครับ เขาก็จะให้เอกสารเรามานะครับผม เพื่อรอคิวรับบัตรนะครับ พอจะมารับบัตรก่อนรับบัตรก็จะมีให้เซ็นชื่อนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับผม แล้วก็ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนง่ายมากๆเลยเดี๋ยวนี้ บัตรประชาชนไม่ต้องยุ่งยากแล้วทำใหม่ ก็ถ่ายให้ดูสักหน่อยครับว่าบัตรใหม่เนี่ยครับผม นี่ถ่ายที่หน้าเขตเลย ว่าทำบัตรใหม่เดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลย
ครับเราก็ได้บัตรประชาชนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสีย100 บาท แล้วก็ทำบัตร ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วค่าซองนี้5 บาทนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาที่เขตจบเลยเขาก็ถามข้อมูลเราแล้วก็ขอข้อมูลเราว่าหายที่ไหนอะไรยังไงเนาะก็จำพื้นฐานคร่าวๆให้ได้ว่าเคยทำบัตรที่ไหนมาก่อน เขตไหนมาก่อนละกัน ผมตอบไม่ค่อยได้ผมจำไม่ค่อยได้นานแล้ว โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันว่าคลิปหน้าผมจะไป ทำอะไรหรือทำรีวิวที่ไหนยังไงก็ติดตามที่ช่องนี้เลยผู้ชายมีหนวดนักจะตายนะครับ โอเค ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อน บัตรใบใหม่